นี่นะคะเพื่อนๆ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ หอมกระเทียมพริกตะไคร้ เห็ด เห็ดตากแห้งเอามาแช่น้ำ แมงลักกับลูกโดด เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆโอ้ยดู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  อื้อหือสุดยอด สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆดูสุดยอดของความร้อน ดูใบฟักทอง ยายจะมาเก็บฟักทองอันนู้น ที่โดนหนูกัด ไปแกงลาว สุดยอดเลยเพื่อนๆเลย ไปแกงลาว มีสุกินีอยู่สองลูก ยายเก็บ เดี๋ยวจะลองแช่ เอาไปแช่ดู เห็นมันยังอ่อนนะ ก็เลยลองดู ไม่เคยแช่หรอก เด็ก โอ้ยโอ้ย ยอดหักป่ะเนี่ย มันยังอ่อนอยู่นี่ อันนั้น เออเขาบอกว่าเอาใบฟักทอง ใบสุกินี ใบข้าวโพด ไปทำแทนยานางได้ เขาว่าอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวยายลองเอานี่ ลองเอาใบสุกินีดูสิ ผสมกันไปเลย ไปปั่นแทนใบยะนาง เอารวมกันไปเลย ทั้งฟักทอง ทั้งสุกินี เฮ้ย นี่ลูกฟักทอง ฟักทองไทยนี่นา เอ้ย นี่ มาแอบออกลูกอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเอาใบข้าวโพดด้วย เดี๋ยวเขาเก็บก่อนเด้อโหร้อนร้อนร้อน อืม เอาหมด ใบสุกินี ใบฟักทอง ใบข้าวโพด เดี๋ยวเก็บลูกโดด ลูกโดด แกงลาวเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ด แกงมั่ว แกงเห็ด แกงลาว เอาเห็ดแช่แข็ง เอ้ย เห็ดไอ้นั่น ไม่ใช่แช่แข็ง เห็ดตากแห้ง เดี๋ยวจะแกงรวมๆไปเลย หม้อใหญ่ๆ ไว้กินเล่นๆ เดี๋ยวจะเอายอด ปกติก็จะเอายอดฟักทองนะ แต่วันนี้จะเอายอดฟักแม้ว ยอดฟักทองปีนี้ไม่อวบเหมือนปีที่แล้ว มันแรงมั้ง โอ้โห ปีที่แล้วสุดยอดเลย ดูเพื่อนๆ เมื่อเช้ายายก็รดน้ำนะ ดูมันแห้ง ดูพริกมันแห้ง โอ้ย อันนี้คือลูกโดดนะคะ ลูกโดด เดี๋ยวไปเอายอดฟักแมวก่อน ฟักแมวก็คงไม่ได้กินหรอก เพิ่งจะเห็น นี่ เพิ่งจะเห็นไหนนะ เห็นเมื่อกี้ มันไม่ทันได้กินหรอก มันมาช้าไป โอ้โห สุดยอด มันร้อน ในใหญ่เขาตัดยอดฟักแมวก่อน เลือกตัดเอายอดที่ว่ามัน ไม่อวบ อันไหนอวบๆก็เอาไว้ แล้วค่อยไปเก็บแมงลัก เดี๋ยวเขาตัดก่อนเด้อ โอ้ยมันกำลังจะ มันกำลังจะมีลูกเพื่อนๆโอ้ยเกือบทุกยอดเลย เกือบทุกยอดเลย แต่ก็ตัดมั่ง เอาไว้มันเยอะเกิน ตัดกิ่งมัน ตัดกิ่งมันเอาไม้เอาไว้มั่ง นี่โอ้ยยอดอวบๆเพื่อนๆ มีลูกแล้วนะเนี่ย นี่ทุกยอดเลย แต่ว่ามันจะได้กินไหมล่ะ ยายก็เลยแบ่งไว้ ถ้าเราไม่กินเผื่อ เผื่อรอลูก ผลสุดท้ายหนาวมาไม่ได้กินลูกเสียดายเนาะ เราก็เลยเก็บไว้แบบบางยอดก็เก็บไว้ บางยอดเราก็เก็บมากิน ป่ะเดี๋ยวยายเขาไปเอาแมงลักหน่อยนึง โอ้แมงลัก ในในในนั่นยังมีอยู่นี่นะ ในตู้เย็นลืมไป ต้องเก็บแล้วไปเอาในตู้เย็น มีอยู่ อือหือ โอ้ยแค่ได้กลิ่นแมงลักก็ อร่อยแล้วอ่ะเพื่อนๆ นี่ ได้แล้วเพื่อนๆไป นี่นะคะเพื่อนๆ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ หอมกระเทียมพริกตะไคร้ เห็ด เห็ดตากแห้งเอามาแช่น้ำ แมงลักกับลูกโดด ตะไคร้ ฟักแม้ว นี่บวบ อันนี้ฟักทอง นี่ยายจะเอาไปแช่แข็งอันนี้เอาไว้เวลาแกงเลียงแกงอะไร ส่วนอันนี้ สามเกลอ <laughs> ยอดฟักทอง ยอด เอ่อ ใบ ใบฟักทอง ใบสุกินี ใบ ข้าวโพดเนี่ยยายจะมาตำเป็นน้ำยานางเนาะมาตำก่อน มา พอดีจะใช้เครื่องยายก็เลยถือโอกาสปั่นเอาดีกว่า ปกติไม่ปั่นหรอกตำ แต่ว่าพอดีจะทำซอสมะเขือเทศก็เลย เอาเครื่องขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะปั่นเอา น้ำยานาง เข้าท่าเข้าท่า อืมหอมเหมือนเลยอ่ะเพื่อนๆ มีประโยชน์ด้วย หอมเหมือนยานางเลย แต่ว่าไม่รู้อันไหนนะพอ พอยายใส่ใช้ใช้สามอย่าง ใช้สามอย่างเขาบอกว่าหญ้าเอ็นยืดก็ใช้ได้นะคะเออ หอมเหมือนยานางเลยอ่ะ นี่ดู ดูก่อนเพื่อนๆ ถ้ามันอร่อยนะเดี๋ยวยายจะ ไปเอามาปั่นแล้วก็แช่แข็งไว้ ไว้แกงเนาะ ไว้แกงเห็ดแกงอะไร เพราะว่าเดี๋ยวตอนหน้าหนาวมันไม่มี ไหนๆก็เอาเครื่องขึ้นมาแล้วมามาดูกันเดี๋ยวยายขอตำน้ำพริกก่อนเด้อ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่พริกแกงลงไป ใส่เห็ดไปก่อน เห็ดมันเห็ดแช่แข็ง นึกอยากใส่หมูด้วย เมื่อกี้ลงไปเอาหมู สามชั้นในห้องใต้ดิน เดี๋ยวใส่หมูไปด้วย ต้มเห็ดไปก่อน ให้มันเปื่อยๆก่อน เดี๋ยวใส่หมูไปด้วย อยากกิน หมูสามชั้น เพิ่งนึกได้ ใส่หมูลงไป ลาวแกงลาว มา ทีนี้มาปรุงรสกันนะคะ น้ำปลาร้านัวๆเข้าไป น้ำปลาหน่อย ผงนัวหน่อย สักอีหลี ยังยังรอให้นิดเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ฟักแม้ว ข้าวเบื่อไปหน่อยนึง จะได้ข้นๆ ใส่ลูกโดดช่วย ยอดฟักแมว ยอดฟักทองก็ได้ ยอดฟักแมวก็ได้ โอ้ชิมแล้วเพื่อนๆ สุดยอด อร่อย ใช้ได้ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย อร่อยอีกแล้วอะ สุดยอด แกงลาว ต่อไปก็รอให้ เดือดก็ใส่ ใบแมงลัก เพื่อนเอ้ย ดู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  ใช้ได้เลยไอเนี้ย เดี๋ยวยายไปเก็บมาปั่น มาปั่นใส่ แช่แข็งไว้ ไว้กินหน้าหนาว ดูเพื่อนๆยายต๊ะนะทำอะไรก็ดูน่าอร่อยเนาะ <laughs> ยายต๊ะนะทำอะไรมั่วๆก็ดูน่าอร่อยนะเพื่อนๆเนาะ ดูดิ เนาะ ปุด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  สุดยอด เรียบร้อย ชุย ใบแมงลัก ปิดไฟ กินกันทีนี้ โอ้โหเพื่อนๆเลย อร่อยจริงๆไม่ได้โกหกหรอก แกงมั่วๆนี่แหละมันถึงจะอร่อย แกงตามสูตรมันไม่อร่อย อือดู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 น้ำดูน้ำ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆโอ้ยดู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  อือหือสุดยอด น้ำแบบ ข้นๆเด้อ ทำมั่วๆเล่นๆก็อร่อย <laughs> ทำมั่วๆเล่นๆก็อร่อยนะคะก่อนจะกินก็ฝากด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเลิศรสสบู่กายากาแฟโรมนะคะ เหมือนเดิมไป ดูดิลูกดงลูกโดดโอ้โหสุดยอด สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาพาชิมนิดนึง คลิปมันยาวแล้ว อากาศร้อนแต่มันก็อร่อยเนาะ ใช้ได้อยู่นะ เพื่อสุขภาพเนาะใบโน่นใบนี่ใบนั่น ผักรวมมิตร อืม ว่าจะแกงเลียงแต่แกงเลียงกินบ่อยแล้วเนาะ ก็เลยมาเป็นแกงลาวมั่ง แกงละแกงลาวแกงเปรอะแกงเห็ด อืม จะแช่แข็งเอ้ยไม่ใช่ตากแห้ง โอ้ยเหมือนเมืองไทยเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้ใช้แทนยอดฟักทอง ไปเพื่อนๆคลิปมันยาว ใช่แค่พามาชิมเฉยๆ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ